สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะมาดูวิธีทำให้ผักสลัดเนี่ยโตเร็ว นะหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมีสองแบบครับแบบที่ใช้ปุ๋ยทางใบเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าใช้อะไรโดยไม่ต้องซื้อเพิ่ม ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช้ปุ๋ยทางใบแล้วเราใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ย ให้เขาโตเร็วทำยังไงล่ะให้มันโตเร็วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดูง่ายๆครับ อ่ะดูครับถ้าจะให้ผักโตเร็วมันเริ่มตั้งแต่ต้นพันธุ์ ผมคีบเมล็ดลงฟองน้ำเสร็จผมเติมปุ๋ยเลยอัตราการใช้ปุ๋ยผมเท่ากับกล่องจริงครับและผมไม่ลอยน้ำลึกเพราะว่าเวลาลอยน้ำลึกมันจะมีปัญหาในช่วงฤดูร้อนกับตัวผักสีแดงเพราะว่าเนื่องจากฟองน้ำที่ผมใช้มันเป็นฟองน้ำก่อสร้างแล้วบางทีมันอมน้ำมากถ้าลอยน้ำลึก เขาก็จะอมน้ำเยอะๆมันทำให้ตัวแดงเนี่ยเริ่มไม่ค่อยรอดในช่วงที่อากาศร้อนๆผมก็เลยไม่ลอยน้ำลึกแล้วข้อดีคือถ้าไม่ลอยน้ำลึกผมทำแบบเนี้ย ผมสามารถเติมปุ๋ยได้ทุกวันหรือเปลี่ยนน้ำปุ๋ยทุกวันนะเนี่ยอย่างแรกที่ทำให้ผักโตเร็วอย่างที่สองผมรีบลงกล่องจริงไซส์นี้ผมปลูกเลยครับไม่ต้องถามว่ากี่วันอันเนี้ยผมคีบลงฟองน้ำได้สองวันแล้วเนาะ แค่สองคืนออกมาข้างนอกหนึ่งคืนคีบหนึ่งสองอันนี้วันที่ห้าบวกสี่หกเจ็ดแปดเก้าเร็วเกินอ่ะวันที่เก้า เมื่อผมรุ่นเมื่อกี้ผมปลูกเมื่อคืนอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูทำไมผมต้องรีบปลูกเร็วหลายๆคนก็อาจจะเออแค่เติมปุ๋ยจะรีบไปไหนดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆหลายคนก็คิดว่าโอ๊ยทำไมผักอายุสามสิบกว่าวันทำไมโตจังของเราตั้งสี่สิบวันแล้วไม่เห็นโตย้อนถามตัวเองครับเริ่มใส่ปุ๋ยตอนไหนผักที่มันโตเร็วเพราะมันกินปุ๋ยเร็วครับแค่นั้นเลย อ่ะทีนี้มาดูรุ่นเมื่อกี้ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยผมปลูกเมื่อคืน นี่ฮะไซส์นี้ผมปลูกเลย ยังไม่พ้นถ้วยเลยฮะเนี่ยดูให้ดูเลยยังไม่สูงพ้นถ้วยผมก็ปลูก ทำไมผมรีบปลูกเร็วผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวนะครับ รีบปลูกเร็วเพราะผมมองว่า ผมคิดอย่างนี้วิธีการปลูกผมผมจะมองว่าผักอยู่ในกล่องเนี่ย ในกล่องนะฮะกลมๆสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนอันนี้กลมๆนะครับ ไม่เกินนี้ผมก็เลยรีบลงกล่องรีบลงกล่องเขารีบกินปุ๋ยรีบโตผมไม่ได้อนุบาลนะครับบางคนอนุบาลคือเอามาลงกล่องเนี่ยหลายๆต้นลงกล่องเนี่ย หลายๆรูแบบนี้เนาะแล้วก็เอามาลงกล่องจริงแต่ผมไม่ผมมาลงกล่องกล่องจริงไปเลย แล้วก็ ปล่อยทิ้งเลย เขาก็จะโตเองแค่นั้นครับรีบลงกล่องรีบโตรีบใส่ปุ๋ยผักรีบโตแค่นั้นครับ เริ่มยืดแล้วครับอันนี้น่าจะเก็บพรุ่งนี้ ดูรากก็ได้ หลอกกันไม่ได้หรอกครับถ้าผักอายุมากรากมันจะกร้านแล้วก็ใหญ่ๆดำๆไม่สวย นั่นคือผักอายุมาก นี่ฮะ ยังอ่อนๆอยู่เลย ดูรากรู้ครับ ช่วงนี้ผักยืดครับไม่แปลกเพราะไม่มีแดดเดี๋ยวให้ดูข้างบน เนี่ยฮะผักยืดแน่นอนไม่มีแดดนะดูราก Red Oak หน่อย ก็เหมือนกันครับแต่ Red Oak เนี่ยรากจะไม่ค่อยไปเหมือน Green Oak เพราะช่วงเนี้ย Red Oak โตช้ากว่า Green Oak ฟิเลไม่ค่อยสวยนะครับช่วงนี้ไม่มีแดดฟิเลชอบแดดมาก แล้วก็ Butterhead ไม่ห่อนะครับเพราะไม่มีแดด ไม่ห่อเลย อันนี้ผมถือว่าไม่ห่อเลยนะครับเพราะไม่มีแดดเลย เนี่ยฮะ อืมไม่ห่อ อ่ะทีนี้พอเราลงกล่องจริงเสร็จ มันรีบอยู่ในกล่อง มันก็รีบมีเวลากินน้ำปุ๋ยเนาะทีนี้ผักก็จะโต เร็วส่วนหนึ่งที่ทำให้ผักโตเร็วนะครับนอกจากแดดและปุ๋ยลมครับ ถ้าลมโกรกดีๆเนี่ยผักโตเร็วนะสังเกตดูเพื่อนๆปลูกดูในโรงของตัวเองก็ได้ครับ อ่าบางที่ที่เราปลูกเนี่ย อ่าผมลืมนั่นได้ไงนี่ ยังไม่ได้ใช้ เก็บเอาไปก่อน บางที่ที่เราปลูกมันอับลมเนี่ย มันก็จะไม่โต คือโตก็โตช้าแต่ที่ตรงไหนที่ลมพัดผ่านดีๆเนี่ยมันจะโตเร็วอันนี้รุ่นเดียวกันที่ผมปลูกเมื่อกี้อันนี้จะสูงขึ้นมาหน่อยเพราะเป็นฟิเลเนาะฟิเลหัวก็จะโดดมาหน่อยอ้าวอันนี้ทำไมมันคว่ำตีลังกาอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เมื่อคืนลูกสาวช่วยปลูก เขาก็จะปลูกให้ได้เสร็จ ส่วนเรามีหน้าที่คือต้องมาเดินดูไม่งั้นเรียบร้อย อ่านี่ฮะ รีบใส่ปุ๋ยรีบลงกล่องจริงเสร็จครับโตเร็วแน่นอน ผมเติมปุ๋ยครั้งเดียวครับ ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆหลายคนก็ใช้ปุ๋ยต่างกันเนาะอาจจะเติมหลายครั้งก็แล้วแต่ของผมเติมรอบเดียวครับเก็บผักขายเลยทีนี้ ถ้าเกิดเราอยากใช้ปุ๋ยทางใบแล้วเราจำเป็นต้องไปซื้อ อะไรที่ไหนยังไงไหมผมบอกเลยครับผมใช้วิธีอย่างนี้ครับสำหรับลูกสวนผม ปุ๋ยที่ผมใช้เนี่ยสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร เวลาฉีดพ่นทางใบผมจะใช้ครึ่งหนึ่งของสี่ก็คือสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรฉีด แค่นั้นครับ สามวันรู้เรื่องครับเดี๋ยวมันเขียวขึ้นมาเอง กี่วันครั้งเหรอครับพี่แล้วแต่ขยันครับขยันมากก็ฉีดมากฉีดเยอะเกินก็ไม่ดีนะขอบใบไหม้เพราะปุ๋ยแดงขอบใบไหม้ไม่จะเป็นทำฝรั่งทำอะไรก็เหมือนกันตรงนี้ก็ดูปริมาณการใช้ให้ดีอย่างของผมเนี่ยสี่ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรคือปุ๋ยมันไม่ได้เข้มมากถ้าคุณใช้สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยคือความเข้มข้นของปุ๋ยคุณสูงกว่าผมเพราะใช้น้อยกว่าผมใช้มากกว่า อืมแค่นั้นครับผมก็ ใช้แค่นี้สรุปให้ฟังก็คือ รีบใส่ปุ๋ยตั้งแต่ต้นพันธุ์แหละ พอเรารู้ว่าเขาโตมาระดับหนึ่งไปลงกล่องจริงแล้วมันไม่มันอยู่ได้มัน มันรอดแน่นอนก็ไปลงกล่องจริงเลย ไม่ต้องเสียเวลา มาอยู่ ให้มันนานทำไมก็ไม่รู้ ผักก็จะได้รีบโตรีบเก็บขายเพราะว่าบางทีแค่เพื่อนๆใส่ปุ๋ยผักสลัดเนี่ยใส่ปุ๋ยต้นพันธุ์ช้าเนี่ย การใส่ปุ๋ยต้นพันธุ์ช้าระหว่างใส่ปุ๋ยต้นพันธุ์เร็วเนี่ย เพื่อนๆต้องรอสิบสี่วันปลูกกับผมบางทีสิบวันปลูกเก้าวันปลูกสิบเอ็ดวันปลูกอย่างเงี้ย พอไปลงกล่องจริงเลยก็เจอปุ๋ยจริงเลยมันก็ทำให้ผักเนี่ยโตเร็วกว่ากันแล้วครับแค่นี้ปลายทางสมมุติว่าที่สามสิบห้าวันเหมือนกันเนี่ยของผมอาจจะเก็บไปแล้วก็ได้ของเพื่อนๆอาจจะยังไม่โตเลยยังไม่เก็บได้เลยมันก็ต่างกันแค่นั้นเลยครับปัจจัยพวกนี้ลองไปปรับใช้ดูมันไม่ได้มีอะไรยากหรอกไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปวิชาการมาก ผมทำผักผมก็ทำในรูปแบบของผมแล้วก็นำเสนอเพื่อนๆดูเอาไปปรับใช้ในรูปแบบของผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำให้อะไรให้มันยากหรอกถ้ามันยากผมก็ไม่อยากทำเหมือนกันเพราะทำทิ้งทำความได้ผมทำอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ